วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล เอ เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ ฟิล์มกรองแสงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 สาม สี่ ห้า
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
นี่ ซื้อ iPhone ห้า เอส กับ เอ ไอ เอส วันนี้ รับส่วนลดทันที เจ็ดพัน บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ เอ ไอ เอส
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา เอ ไอ เอส ดี ได้ฟรี โนเกีย อาชา ห้าศูนย์สาม
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่าย เปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ เอ ไอ เอส Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมวิทย์สิทธิเวคิน ถ้าฟิล์มอเมริกาแท้ๆ ต้องลามิน่าครับ
เอกัญญารัตน์ค่ะ เอชอบลามิน่าเพราะค่ากันร้อนกัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
สถาปนิกอย่างผมชอบฟิล์มสวย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย อย่างลามิน่า
Thailand's sun is so strong. I choose Lamina Films to cool me down.
ขอบคุณทุกความประทับใจกับรางวัลฟิล์มคุณภาพยอดนิยม ทาก้า สี่ ปีซ้อนจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถ ขอบคุณที่เจาะจงลามิน่า
Lamina, the world's number one window film.
โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 สาม สี่ ห้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ถ้าการเลือกตั้งจะมีขึ้นจริงนะครับ วันพรุ่งนี้ในการพบกันระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งและพรรคการเมือง เจ็ดสิบ กว่าพรรคเนี่ย ก็น่าจะได้การกำหนดวันของการเลือกตั้งได้คร่าวๆนะคุณตุยุทธนะครับ
ครับ
คือถ้าฟังเสียงของกกต.โดยเฉพาะคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย ก็อยากให้การเลือกตั้งเนี่ยมีขึ้นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ มีเหตุผลมากมายว่าทำไมจะต้องเป็นวันนั้น
ครับ
แต่ว่าถ้าฟังเสียงของพรรคเพื่อไทยพรรครัฐบาลเนี่ย ก็อยากให้การเลือกตั้งนี้มันมีเร็วขึ้น ก่อนหน้านั้นเกือบตั้งเป็นเดือนเลยนะนะครับซึ่งเพื่อไทยก็มีเหตุผลของตัวเองเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ก็คือของเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการให้เลือกตั้งให้เร็วที่สุด ถ้านับจากวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาเรื่องการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะก็อยากให้เลือกตั้งภายในหกสิบวัน และตัวเลขของเขาเนี่ยก็กำหนดมาที่ สิบห้า มิถุนายน
ครับ
แต่ดูเหมือนว่ากกต.เองเขาจะไม่เห็นด้วยกับวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ โดยคุณสมชัยบอกว่ากระบวนการจัดการเลือกตั้งเนี่ยมันมีขั้นตอนมากมาย
อืม
มันไม่ได้มีเฉพาะอยู่ดีๆประกาศตูมมาว่าจะเลือกตั้งวันนั้นวันนี้
ครับ
แต่มันต้องมีอย่างน้อยเนี่ยกระบวนการทูลเกล้าเสนอพระราชกฤษฎีกาใหม่ คุณสมชัยบอกว่าคุยกับเจ้าหน้าที่แล้ว ระยะเวลาที่ทำได้ปกติเนี่ยจะใช้ประมาณ ยี่สิบ วัน ก็คือถ้าเกิดเราหารือกับกกต.หารือกับรัฐบาลเสร็จในวันที่ สามสิบ เมษายน ก็แล้วก็ทูลเกล้าพระราชกฤษฎีกาก็ใช้อีกประมาณ ยี่สิบ วัน จากนั้นเนี่ยจากกฤษฎีกาปุ๊บเนี่ยก็จะใช้เวลา หกสิบ วันในการจัดการการเลือกตั้ง
อืมอืม
ไหนจะต้องมีทั้งการพิมพ์บัตรเลือกตั้งครับบอกว่าต้องพิมพ์ประมาณ
ครับ
แปดสิบ ล้านใบ
อ่า
จะต้องมีการเตรียมจัดส่งบัตรเลือกตั้งไปต่างประเทศเตรียมความพร้อมกรรมการประจำหน่วย คุณสมชัยบอกว่าเวลาที่เหมาะสมที่ทำได้คือ ยี่สิบ กรกฎาคม นะครับยังท้าทายไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะคุณเทพชัยว่า
ครับ
ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยบอกว่า สิบห้า มิถุนายนทำได้ไปเขียนปฏิทินมา
<laughs> อืม
ถ้าเขียนปฏิทินมาได้มาเป็นกกต.เองเลยครับ
อ่า คือคำอธิบายของคุณสมชัย อยู่บนพื้นฐานของกระบวนการตามขั้นตอนของมันนะครับ
ใช่ครับ
ทางด้านกฎหมายส่วนหนึ่งแต่ว่ากระบวนการที่ ในฐานะเป็นกกตเนี่ยก็ต้องเอาปัจจัยเหล่านี้มาพิจารณาด้วยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าเขาคงมองในแง่การเมืองเป็นหลักมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ คือพรรคเพื่อไทยต้อง คือตอนนี้เนี่ยเขา กลัวมากก็คือว่านายกรัฐมนตรีจะต้องพ้นจากการรักษาการไป แล้วก็คณะรัฐมนตรีจะต้องพ้นจากการรักษาการไปด้วย ถ้าเกิดการเลือกตั้งช้าออกไปไม่มีกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ย เขากลัวว่าจะมีกระบวนการนายกมาตราเจ็ดออกมา
อ่าใช่
แล้วทีนี้เนี่ยเขาเขาอ้างว่าจะไม่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการเลือกเลือกตั้งอีกทีเมื่อไหร่ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องการเห็นคือว่ารีบทำให้เร็วที่สุด แล้วก็กำหนดวันเลือกตั้งออกมาถ้าเกิดท่านนายกต้องพ้นจากรักษาการแล้วก็ครม.ต้องพ้นไปเนี่ยยังไงก็มีหลักประกันว่าจะมีการเลือกตั้งแน่นอนครับ
ใช่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกลัวที่สุดก็คือว่าการเลือกตั้งวันเลือกตั้งยังไม่มีการกำหนดแล้วท่านนายกต้องพ้นจากตำแหน่งไปเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขากลัวที่สุดเลยนะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่านั่นหมายความว่ามันจะมีสุญญากาศเกิดขึ้นและจะมีการเลือกตั้งอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่กกต.กับพรรค พรรคการเมืองทั้งหลายคงจะได้ข้อสรุประดับหนึ่งละนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปอยู่ที่ วันที่สามสิบเมษายนอีกวันหนึ่งที่กกต.จะคุยกับรัฐบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเสียงของพรรครัฐบาลและพรรคการเมืองทั่วไปก็ก็คงจะตรงกันละ ก็คงอยากให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดใช่ไหมครับ
คือถ้าคือถ้าเกิดรัฐบาลไม่ไม่ได้ยึดติดอะไรมากเกินไป การคุยกับกกต.ให้รู้เรื่องว่าจะเลือกตั้งวันไหนคือยืดออกไปจากวันที่ สิบห้า มิถุนายน ก็คือเป็นวันที่
อ่า
ยี่สิบ กรกฎาคมก็ถือว่าไม่ช้าเกินไปนะ ถ้าเกิดรัฐบาลไม่ไม่ยึดติดกับเรื่องปฏิทินทางการเมืองเรื่อง
ครับ
นั้นมากเกินไปก็น่าจะตกลงกันได้และคุยกันได้ครับ
ใช่ครับกกต.ก็เจอแรงกดดันเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็เจอแรงกดดันจากศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยนะครับที่มีแถลงการออกมานะครับ
ใช่ครับ
และพยายามที่จะ บอกว่ากกต.มีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเมื่อวานนี้ พรรคเพื่อไทยก็เช่นเดียวกันนะครับโฆษกพรรคก็ออกมาก็สร้างแรงกดดันเพิ่มเติมก็บอกว่าถ้ายังยืดเยื้อ เวลาการเลือกตั้งออกไปเนี่ยก็มีโอกาสจะเจอก้อนอิฐแน่นอนนะครับก็พูดง่ายๆว่าคืออยากให้กกต.ดำเนินการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดละนะครับ
เขามีการอ้างถึงอีกนิดหน่อยครับเขาอ้างว่าถ้าเกิดเลือกตั้งประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยกว่าจะได้รัฐบาลก็อย่างที่คุณสมชัยวางไว้คือต้นตุลาเขาอ้างว่าจะกระทบกับงบประมาณประเทศพรบงบประมาณที่ปกติเนี่ยจะต้องเริ่มพิจารณาประมาณเดือนสิงหาคม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาในอนาคตได้ครับ
อืม แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตแล้วก็ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็ลืมไปแล้วล่ะนะครับแล้วพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่พูดถึงอีกแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่เคยพูดถึงอีกเลยก็คือการปฏิรูปการเมืองจำได้ไหม <laughs> ใช่ไหมคือก่อนหน้านั้นเนี่ยบอกว่าโอ้ยเราพร้อมจะปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้ง
มีโรดแมป
มีรถแมพหมดเลยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับมีการจัดประชุมไปหลายรอบเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าจนถึงวันนี้เนี่ยผมว่าห่างไปแล้วเกือบสามเดือนแล้วมึงไม่ไม่มีใคร ท่านนายกเองก็ไม่เคยพูดถึงกระบวนการนี้อีกเลยนะ
ถ้าถ้าจำได้ตอนนั้นมีว่าจะตัดจะตั้งคณะกรรมการปฏิรูปนะครับมีตัวบุคคลออกมาชัดเจนเลยมีผบ.เหล่าทัพมีนู่นมีนั่น
ใช่ใช่เออ
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายไม่สามารถเรียกประชุมได้เพราะไม่มีใครมาร่วมด้วย
เออ
และวันนี้เรื่องปฏิรูปเนี่ยก็ดูลืมๆมาจากรัฐบาลแล้วเหมือนว่า
เออ
ตอนนี้รัฐบาลมุ่งหน้าอย่างเดียวคือมุ่งหน้าเลือกตั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยการมุ่งหน้าเลือกตั้งเนี่ยควรจะมีเรื่องการปฏิรูปมาประกอบด้วยครับ
ใช่ครับเพราะว่าประเด็นหนึ่งที่รัฐบาลพยายามจะชูตอนนั้นก็คือว่าโอเคเลือกตั้งเดินหน้าไปเลยแต่รัฐบาลก็พร้อมที่จะ ริเริ่มการปฏิรูปใช่ไหมก็
ครับ
ตอนนั้นเรามองย้อนกลับไปเนี่ย ก็มีคำครหามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าก็เป็น เกมการซื้อเวลานะครับเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวันนี้ก็คงชัดเจนว่าข้อครหาเหล่านั้นมันมีน้ำหนักแค่ไหนใช่ไหม
ครับ
ครับอีกประเด็นหนึ่งที่ก็ สัปดาห์นี้ก็คงจะยังเป็นประเด็นต่อเนื่องกันอยู่ก็คือแถลงการของสรสนะครับศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยเฉพาะคุณชัยเกษมนิติสิรินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งมีฐานะเป็นรองผอ.สรสด้วยนะครับ
ครับ
ที่ไปประกาศจุดยืนชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับคดีต่างๆที่รัฐบาลโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งอยู่ในมือของปปช.และศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าในแถลงการฉบับนั้น ภาษาที่ใช้หรือวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมันทำให้สังคมเข้าใจได้ว่า เจ็ดข้อทั้งหมดที่อยู่ในแถลงการนั้น มันเป็นความเห็นร่วมกันของบรรดาหน่วยราชการทั้งหลาย
ครับ
นะครับที่อยู่ในสรส โดยเฉพาะกองทัพไงเหล่าทัพทั้งหลายนะครับเป็นมติพูดง่ายว่าคือออกมาเนี่ยมันไม่ใช่สรสไม่กี่คนนะที่มีมติแบบนั้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นมติร่วมของของทุกคนที่อยู่ในสรสรวมทั้งผู้นำเหล่าทัพด้วย แต่ว่า ถ้าเราจำกันได้ว่าในสรสเนี่ย ในส่วนราชการอื่นๆเนี่ยหัวหน้าหน่วยราชการจะเป็นตัวแทนอยู่ในสรสเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ยกเว้นเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพนะครับปรากฏว่ามีแต่ตัวแทนเฉยๆ
ครับ ใช่
คือปกติแล้วเนี่ยในสรสหรือว่าศูนย์รักษาความสงบที่จะจัดตั้งขึ้นมาภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าภายใต้การใช้ กฎหมายความมั่นคงเนี่ยก็จะต้องมีผู้นำเหล่าทัพอยู่ในหน่วยงานนี้ด้วย แต่ก็ปรากฏว่าด้วยเหตุผลทางการเมืองล่ะอย่างที่รู้กันว่าผู้นำเหล่าทัพก็ไม่อยากจะมีส่วนร่วม
ครับ
ในกระบวนการนี้ก็ทำไปทำมาก็มีแต่คำว่าผู้แทนหรือตัวแทนจากกองทัพบกตัวแทนจากกองทัพอากาศใช่ไหมครับที่อยู่ใน
ใช่
ในสรสเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็คงจะมีคำถามใหญ่เหมือนกันว่าตอนที่สรสออกแถลงการมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผู้นำเหล่าทัพรับรู้รับทราบแล้วก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง
ครับล่าสุดก็มีจากคุณประจินจันตองท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านก็บอกบอกว่า เนี่ยในที่ประชุมเนี่ยไม่มีตัวผบ.เหล่าทัพไปอยู่ด้วยเลยนะครับ
อืมอืม
ก็คือ ชี้แจงเหมือนกันว่าเนี่ยเป็นแค่ผู้แทนก็คือเป็นระดับรองลงไป แล้วก็มีหน้าที่แค่รับรู้รับฟังแต่ไม่มีหน้าที่ตัดสินใจอะไรก็คือบอกว่าผบ.เหล่าทัพเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นกับมติของสอรสดังกล่าว
อ่า
เป็นการออกมาปฏิเสธชัดว่าเขาไม่เหมือนกับไม่เห็นด้วยแล้วถ้าเกิดจำได้พอสอรสประกาศอย่างนี้ออกมาเนี่ย มันมีเสียงออกมาจากทางฝั่งกปปสเหมือนกันนะครับคุณเทพชัย
ครับ
บอกว่า ถ้าเกิดรัฐถ้าเกิดข้าราชการคนไหนไม่เห็นด้วยกับมติของสอรสกับคำแถลงของสอรส ก็ให้ออกมาประกาศตัวให้ชัดไม่ยอมรับซึ่งในครั้งนี้คุณประจิน <laughs> ก็ออกมาประกาศตัวชัดว่ามตินี้ไม่เกี่ยวกับเขานะเป็นแค่เรื่องของสอรสเป็นแค่ตัวแทน
ใช่อ่า
เราทัพไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นเลยไม่ได้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจอะไรเลยเป็นแค่ไปรับฟังเฉยๆครับ
เรื่องนี้ทางผู้นำเหล่าทัพนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีความพยายามที่จะปรึกษาหารือกันเหมือนกันว่าท่าทีที่จะออกมาควรจะเป็นยังไงเพราะถ้าผู้นำเหล่าทัพอยู่เฉยๆใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเห็นด้วยหรือเปล่ากับแถลงการของสรสนะครับซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับว่า ว่าเป็นแถลงการที่มีเนื้อหาเนี่ยลักษณะเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานขององค์กรอิสระ
ครับ
และศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับศาลรัฐธรรมนูญออกมาพูดเลยนะครับมีแถลงการเลยว่านี่เป็นการก้าวก่ายชัดเจนมากนะครับและถึงขั้นขู่ด้วยว่า
ใช่
อาจจะมีการพิจารณาดำเนินการทางคดีด้วยถ้ามันมีการพาดพิงหรือพูดอะไรที่ออกมาแล้วมัน
ครับ
มันมีผลกระทบต่อการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญนะเพราะฉะนั้นก็สำคัญมากที่ผู้นำเหล่าทัพจะต้องมีจุดยืนชัดเจนในเรื่องนี้ว่า ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาของแถลงการฉบับนี้แค่ไหนแต่ว่าจนถึงวันนี้เรายังไม่เห็น จุดยืนที่เป็นทางการนะใช่ไหมครับก็มีความเห็นละล่าสุดจากท่านผบทอคุณประจินจันตองเท่านั้นที่แค่บอกว่าไม่ใช่เป็นมติของผู้นำเหล่าทัพ
ใช่ ครับ ครับ
ก็แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธนะใช่ไหมครับเพียงแต่บอกว่าไม่ได้พูดง่ายคือผู้นำเหล่าทัพไม่ได้เกี่ยวข้องกับการออกแถลงการฉบับนี้
ครับ คือเป็นมติของที่ประชุมสอรสแหละเขายอมรับเพียงแต่ว่าบอกว่าผบ.เหล่าทัพไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมติฉบับนี้
อ่า
จริงๆมติฉบับนี้เนี่ยที่นอกที่ดูเหมือนว่าผบ.เหล่าทัพน่าจะรับไม่ได้นอกจากเนื้อหาที่กล่าวพาดพิงไปยังองค์กรอิสระแล้วเนี่ย น่าจะรวมไปถึงกรณีมาตราเจ็ดของคุณชัยเกษมด้วย
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เรื่องสถาบันก็เป็นเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าทางกองทัพเนี่ยไม่อยากให้นำสถาบันลงมายุ่งเกี่ยว
ใช่ อ่า
ดังนั้นผบ.เหล่าทัพคงจะต้องมีมติหรือว่าจุดยืนเรื่องนี้ออกมาให้ชัดกว่านี้ครับ
ครับ เรื่องหนึ่งที่จะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควรเช้าวันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ
ครับ
ล่าสุดก็มีข่าวในหลายสื่อนะครับว่าคุณทักษิณได้ให้ตัวแทน มวลชนของรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยไปพบที่ฮ่องกงใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับแล้วมีการแสดงความเป็นห่วงใยต่อบ้านเมืองก็เหมือนกับที่ที่ผ่านๆมาแหละครับแต่ว่า ผมคิดว่าเนื้อหามันค่อนข้างแปลกพอสมควรเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำได้เมื่อสักสัปดาห์กว่าๆที่แล้ว
ครับ
นะครับก็ฮ่องกงเหมือนกันใช่ไหมที่
ใช่
มีตัวแทนพรรคเพื่อไทยจากนปชไปพบ แล้วก็คุณทักษิณก็วิเคราะห์การเมืองเป็นฉากๆเลย
ใช่
บอกว่าหนึ่งไม่มีการปฏิวัติแน่นอนนะครับการนองเลือดไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ทำให้การวิเคราะห์การเมืองช่วงนั้นมันก็ออกไปทางหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามาล่าสุดนะครับปรากฏว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดถ้าเป็นจริงตามที่
ที่ ครับ
คนจากพรรคเพื่อไทยไปพบแล้วกลับมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยผมว่ามันมันก็แปลกๆเหมือนกันว่าคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้เร็วขนาดนี้ในเรื่องที่มันเป็นความเป็นคอขาดบาดตายของบ้านเมืองนะ
ครับ ครับก็คือเอาเรื่องแรกเลยอย่างเรื่องว่าคราวแล้วคุณทักษิณวิเคราะห์ว่าสงครามกลางเมืองไม่น่าเกิดแต่มาคราวนี้
ใช่ใช่
เขาอ้างว่าคุณทักษิณบอกว่าคุณทักษิณเป็นห่วงสถานการณ์มากและคิดว่าแนวโน้มจะเกิดความรุนแรงก็เลยส่งสัญญาณมาให้คนเสื้อแดงหลีกเลี่ยงการปะทะ ก็เลยงงว่าตกลงตอนนี้คุณทักษิณมองว่าตกลงสงครามกลางเมืองจะเกิดไหมการนองเลือดจะเกิดไหมหรือว่าคุณทักษิณจริงๆแล้วเนี่ยเห็นว่าปัจจัยการนองเลือดหรือว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่คนเสื้อแดงเป็นหลักด้วยหรือเปล่า
อ่า ใช่ ใช่ใช่เป็นคำถามใหญ่เหมือนกันว่าเอ๊ะคุณทักษิณพูดเสมือนอย่างว่าสามารถควบคุมกำกับได้ที่จะให้มีความรุนแรงหรือไม่มีความรุนแรง
ครับ
ซึ่งสอดคล้องกับแถลงการของสรสที่ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ
ครับ
ที่บอกว่ามีข่าวว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วพยายามที่จะบอกว่าถ้ามันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นมันก็เป็นเพราะว่ามีมวลชนจะไม่พอใจกับคำตัดสินมติหรือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและปปชล่ะซึ่งแน่นอนคนที่จะไม่พอใจ
ใช่
มติหรือว่าจุดยืนขององค์กรอิสระก็คงจะเป็นมวลชนที่หนุนรัฐบาลอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นความหมายที่คุณทักษิณพูดกับสรสพูดก็คือว่าถ้าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นก็คือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับมติหรือว่าคำวินิจฉัยขององค์กรอิสระนะ
ก็เสื้อแดงนั่นแหละ
นะครับ
ถ้าพูดตรงๆนอกจากนี้เนี่ยกับประเด็นการปฏิวัติเนี่ยคราวแล้วคุณทักษิณก็เพิ่งบอกนะว่า
เออ
เขาเชื่อว่าไม่มีการปฏิวัติยังไงก็น่าจะผ่านไปได้แล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้ง
ใช่ อืม
แต่มาวันนี้กับรายงานว่าคุณทักษิณเนี่ย ห่วงเรื่องปฏิวัติอีกแล้ว
อ่า
แต่ว่าคุณทักษิณเขาบอกว่าคุณทักษิณไม่ได้ห่วงว่าคุณประยุทธ์จะเป็นคนทำนะครับ
ครับ
ว่าผบ.ทบ.จะเป็นคนทำแต่ที่ห่วงก็คือทหารสายบูรพาพยัคฆ์และเครือข่ายจะเป็นคนที่ทำปฏิวัติแทน
อืมอืม
คือถ้าเกิดเราเราตามข่าวกันมาตลอดเนี่ยจะเห็นว่า นายทหารสายบูรพาพยัคฆ์หรือทหารสายตะวันออกซึ่งมีความสนิทชิดเชื้อแล้วก็โยงตั้งแต่ พลเอก อนุพงษ์มาไล่มาเรื่อยๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็ยังมีบทบาทสำคัญในกองทัพอยู่
ครับ
คุณทักษิณกลัวตรงนี้มากกว่าครับ
อืม ซึ่งก็น่าสนใจเพราะว่าคุณทักษิณกำลังพูดถึงอดีตผู้นำเหล่าทัพที่ ผมก็ไม่เชื่อว่าโอเคละอาจจะมีบารมีอยู่ในกองทัพนะครับนายทหารรุ่นปัจจุบันยังให้ความเคารพนับถืออยู่แต่ว่า จะมีอิทธิพลถึงขั้นขนาดสั่งให้ทหารเคลื่อนรถถัง หน่วยทหารออกมายึดพื้นที่เพื่อทำการปฏิวัตินี่ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ ครับ
ถึงแม้แต่พลเอกประยุทธ์เองผบ.ทบ.เองจะทำเนี่ยผมยังสงสัยเลยว่าทำได้หรือเปล่า
ใช่ คือ คือทหารเองเขาก็มีบทเรียนมาเยอะกับการปฏิวัติเมื่อครั้ง
ฮะ
สิบเก้า กันยา สี่เก้า คือทุกคนทุกวันนี้เรามองกันว่าการปฏิวัติเนี่ยแบบการปฏิวัติในรูปแบบเนี่ยไม่น่าเกิดอีกแล้ว เพราะว่าจะไม่ได้รับการตอบรับจากต่างชาติ หรือว่า
ครับ
คนในชาติเองก็พร้อมที่จะลุกออกมาต่อสู้กับการปฏิวัติ
อืม
ดังนั้นทำไมคุณทักษิณยังกลัวตรงนี้อยู่น่าสงสัยเหมือนกัน
อืมครับ
ครับ
คือผมคิดว่า เท่าที่เราวิเคราะห์ปฏิปต่อกันดูเนี่ย ถ้ามันจะมีการปฏิวัติเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่ามีคนต้องการอยากให้มีการปฏิวัติ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่อยู่ในกองทัพนะ
ครับ
นะครับผมคิดว่าเงื่อนไข ชัดเจนมากเลยมันจะปฏิวัติด้วยเหตุผลอะไรก็คือมันมีความวุ่นวายมีความรุนแรงเกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่าถ้าสถานการณ์ยังปกติอยู่นะครับจะชุมนุมจะประท้วงจะปิดถนนก็ก็มันทำมาแล้วเป็นกี่เดือนแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมแต่ทหารจะมีเหตุผลมีข้ออ้างที่จะใช้กำลังออกมาจัดการปัญหาก็ต่อเมื่อมีความรุนแรงเกิดขึ้น
ใช่ ครับ
แล้วความรุนแรงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันมีมวลชนมีคนออกมาปะทะกันตามท้องถนน ซึ่งเราก็รู้ไงว่าถ้ามันจะมีมวลชนออกมาจะมีใครล่ะกลุ่มไหนที่จะออกมาเพราะฉะนั้นที่คุณทักษิณกลัวเนี่ย ความกลัวของคุณทักษิณอยู่บนพื้นฐานอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
ว่าสมมติอะไรสมมติว่าถ้ามี ทหารในกลุ่มที่เรียกกันว่าบุรพาพยัคฆ์เนี่ยต้องการปฏิวัติจริงเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรมีข้ออ้างอะไร ถ้าสถานการณ์การบ้านเมืองมันยังสงบเรียบร้อยอยู่นะครับชุมนุมตามปกติไป ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณได้ข้อมูลอะไรมา
ครับ ครับ
ว่าที่จะทำให้ทหารกลุ่มนี้ต้องการปฏิวัติในสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่
ครับ
ยกเว้นมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะถ้าถ้าสิ่งที่ผบ.เหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์พลอากาศเอกประจินเนี่ยเวลามีนักข่าวไปถามเรื่องการปฏิวัติเนี่ย ทุกคนก็ยืนยันตรงกันว่าทหารไม่มีใครคิดจะปฏิวัติแต่ก็ยังมีจุดๆๆไว้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ว่าถ้าบ้านเมืองวุ่นวายเนี่ยนั้นก็มีทหารละที่เป็นสถาบันเดียวที่เหลืออยู่ในการที่จะสร้างให้ไอ้ทุกอย่างมาสงบเหมือนเดิมได้นะครับ
ใช่ วันนี้มีกันว่าถ้าเกิดปฏิวัติเนี่ย <coughs> มันจะมีสองปัจจัยที่เริ่มจะเข้าเขา ปัจจัยแรกก็คือถ้าเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าศาลตัดสินมาแล้วเป็นอย่างที่สอรสหรือคุณทักษิณว่าไว้เนี่ย พอมวลชนใกล้เข้ามาปะทะทหารก็มีอาจจะออกมาได้
ใช่ครับ
อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องที่พาดพิงไปถึงสถาบัน
อืมอืม
ซึ่งเป็น เป็นเขาเรียกว่า เป็นเหตุผลหลักเกือบทุกครั้งของการปฏิวัติรัฐประหาร
ใช่ครับอ่า
แล้วครั้งนี้เนี่ยการต่อสู้ทางการเมืองก็เริ่มพาดพิงไปถึงสถาบันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้หลายคนเลยมองว่า มันก็ไม่แน่นะว่าทหารจะมีปฏิบัติการอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับคือก็อย่างที่บอกไงว่ามันต้องมีคนจงใจให้มันมีปัจจัยในการทำให้ทหารปฏิวัตินะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เราก็คงไม่อยากเห็นว่ามันมีการปฏิวัตินะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้อง
ครับ ครับ ครับ
ช่วยกันไม่ให้มีเงื่อนไขที่ให้ทหารมาอ้างได้ว่ามันจำเป็นต้องออกมาแสดงบทบาทนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับผมคิดว่าเรื่องที่เราคงต้องให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในต่างประเทศก็ตามแต่ว่า มันเป็นเหตุการณ์ที่มันสะเทือนความรู้สึกนะครับแล้วก็เป็น เหตุการณ์ที่มันมีผลกระทบต่อพูดง่ายๆคือมวลมนุษยชาติพอสมควรก็คือเรื่องเรื่องเหตุการณ์เรือโดยสารล่มที่เกาหลีนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็น เรื่องที่สื่อทั่วโลกให้ความสำคัญอยู่นะครับ
ครับ
คือ คือคือนึกภาพหน่อยว่าว่าเด็กนักเรียนนะครับสองสามร้อยคนเนี่ยยังติดอยู่ในเรือลำนี้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นประเทศไหนก็ตามเนี่ยผมคิดว่า หัวอกหรือหัวใจของมนุษย์ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็ตามเนี่ยมันต้องมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีบทเรียนหลายบทเรียนที่เราควรจะเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะเมืองไทยอย่าลืมนะครับเราก็มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เป็นระดับที่มีผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนี้แต่ว่า มันก็เกิดขึ้นเป็นประจำเพราะความละเลยความเลินเล่อความประมาททั้งหลายเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางเรือทางท้องถนนใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ
ครับ
และที่เกาหลีเนี่ย ผมคิดว่าข้อมูลมันก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เรื่อยๆถึงสาเหตุนะครับคือแน่นอนไอ้ความพยายามในการที่จะค้นหาผู้ที่ เรายังมีความหวังว่ารอดชีวิตอยู่เนี่ยก็ยังดำเนินต่อไปนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็ยังมี คนที่ยังสูญหายอยู่ถึงสองร้อยสี่สิบสี่คน และเกือบทั้งหมดนี้ก็เป็นเด็กนักเรียนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ข้อมูลล่าสุดที่เข้ามานะครับก็คือว่า แน่นอนว่ามันเกิดจากการบังคับเรือโดยฝีมือของผู้ช่วยกัปตันนะครับที่อาจจะไม่คุ้นเคยเป็นผู้หญิงด้วยนะนะครับ
ครับ ครับ
มีการหักเลี้ยวเรืออย่างกระทันหัน แต่ที่สำคัญข้อมูลที่เข้ามาคือว่าตอนนี้เรือลำนี้ดูเหมือนว่ามันจะบรรทุกน้ำหนักเกิน
อืม
นะครับมีการต่อเติมนะครับ เพิ่มน้ำหนักเรือลำนี้มันก็เลยทำให้มีผลในช่วงที่เลี้ยวไงมันทำให้
ครับ
คือต่อเติมเรือข้างบนแต่ว่าไม่ได้มีการจัด ระบบภายในที่จะรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาด้านบน
เขาเรียกจุดศูนย์ถ่วงมันเปลี่ยนไป
ใช่ไหมศูนย์ถ่วงมันก็เปลี่ยนไปพอมันเลี้ยวเนี่ยมันก็ทำให้บังคับไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งแหละที่เขาเชื่อว่า
ครับ
อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่านี่ยังไม่ใช่ข้อสรุปแต่ว่านี่เป็นข้อมูลที่ ที่ออกมาจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเกาหลีนะครับ ทีมข่าวของเครือ The Nation นะครับก็คือคุณธัญชนก ศรีธเนศชัยแล้วก็ทีมงานของเรานะครับก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่นะครับยังรายงานความคืบหน้าในการที่จะค้นหาผู้รอดชีวิต
ครับ
เวลาผ่านมาแล้ว สี่ห้า วันแล้วนะครับความหวังมันก็ริบหรี่ลงทุกทีนะครับแต่ว่า ทุกคนก็ยังไม่อยากที่จะที่จะ หมดหวังใช่ไหม
ยาก ยากที่จะยอมรับ
ใช่ไหมคือคงทำใจไม่ได้ว่ามันว่าในเรือลำนั้นยังมีมี จะมีคนเสียชีวิตถึงสองร้อยกว่าคนเลยใช่ไหมครับแล้วก็หวังว่า มันจะมีปาฏิหาริย์ที่ทำให้มันมีคนคนรอดชีวิตอย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ยังลองนึกถึงหกพ่อแม่ที่เป็นพันๆคนที่ไปรออยู่ที่ท่าเรือ ที่เกาหลีนี่สิครับ ทุกครั้งที่มีศพเก็บขึ้นมานะครับมันก็เป็นภาพที่
สะเทือนใจมาก
สะเทือนใจพอสมควรนะครับ
ครับ
เราก็จะติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ที่คงมีความสำคัญมากนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เกิดขึ้นกับเมืองไทยโดยตรงก็ตามก็คือ การมาเยือนเอเชียของผู้นำสหรัฐนะครับบารักโอบามานะครับเที่ยวนี้ไม่มาเมืองไทยไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจนะครับเพราะมาแล้วเมื่อสองปีที่แล้วถ้าจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ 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 ใช่ครับ
เที่ยวนี้ถือว่าเป็นการชดเชยเพราะว่าปีที่แล้วโอบามาก็มีแผนจะมาเยือนเอเชียเหมือนกันแต่เบิร์นในสหรัฐอเมริกามีปัญหาเศรษฐกิจจำได้ไหมครับปัญหาการเงินรัฐบาลถังแตก
ครับ
ที่เรียกว่า government shutdown ใช่ไหมต้องปิด
ครับ
การทำงานของหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานเลยโอบามาก็ต้องยกเลิกการเดินทางมาเยือนเอเชีย มาเที่ยวนี้ ประเด็นสำคัญก็คงจะไม่พ้นเรื่อง บทบาทของจีนแหละ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางการทหารทางด้านเศรษฐกิจ เพราะว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่โอบามาว่าจะมาแล้วไม่ได้มาเนี่ย บทบาททางทหารหรือว่าบทบาททางด้านความมั่นคงของจีนในเอเชียแปซิฟิกนี่มันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย
ครับ
นะครับ จีนก็เบ่งกล้ามทางทหารนะครับประกาศความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเกาะแก่งพวก พื้นที่ทางทะเลในทะเลจีนใต้ทะเลจีนตะวันออกนะครับจนกระทั่งมันกลายเป็นประเด็นของการเผชิญหน้า ระหว่าง จีนกับเพื่อนบ้านกันเยอะมากเลย และอีกประเด็นหนึ่งที่ มันจะต้องถูกโยงขึ้นมาอย่างแน่นอนก็คือเรื่องที่รัสเซียไปผนวกไครเมียของยูเครนใช่ไหมครับ
ครับผม
และตอนนี้ก็อยู่เบื้องหลังของความวุ่นวายตามเมืองต่างๆที่ติดกับชายแดนรัสเซียเนี่ย มี มีคำถามแน่นอนว่าถ้ารัสเซียทำอย่างนั้นได้เนี่ยแล้วจีนล่ะ จะคิดอะไรอยู่ใช่ไหม
จีนจะทำไหม
ใช่ไหมจีนจะคิดทำอะไรบางอย่างเหมือนกับรัสเซียทำไหมถ้าถึงจุดหนึ่งที่จีนอยากจะทำเพราะว่าไอ้ท่าทีหรือปฏิกิริยาจากประเทศตะวันตกนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ย
ครับ
มันอาจจะดูขึงขังเฉพาะ ตัวหนังสือไง นะครับแต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ยดูเหมือนรัสเซียยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการ
ใช่
แซงชั่นหรือว่าการลงโทษ ทางใดทางหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น มาเอเชียเที่ยวนี้เนี่ยโอบามาจะเจอคำถามเยอะเลยนะครับแล้วคงจะจะเป็นเรื่องที่ทางผู้นำของประเทศต่างๆในแถบนี้ต้องการคำตอบเหมือนกันนะครับ โอบามาจะเยือนญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียและฟิลิปปินส์นะครับ เป้าหมายสำคัญก็คือต้องการที่จะมาให้ความสบายใจกับผู้นำเอเชียแล้วว่า
ครับ
นโยบายที่เคยประกาศว่าจะให้น้ำหนัก กับเอเชียมากขึ้นของสหรัฐเนี่ยยังมีอยู่นะ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าพอเจอเรื่องของตะวันออกกลางเรื่องของซีเรียเรื่องของยูเครนแล้วอเมริกาจะลดความสำคัญหรือว่าจะเปลี่ยนใจละไม่มาให้ความสำคัญเอเชียแล้วเนี่ยผมคิดว่า เป้าหมายสำคัญเที่ยวนี้คือต้องการที่จะมาตอกย้ำว่า เอเชียกับแปซิฟิกก็ยังเป็น พื้นที่ที่อเมริกายังให้ความสำคัญมากอยู่นะครับ แน่นอนสิ่งใดก็ตามที่โอบามาจะพูดเกี่ยวกับจีนเที่ยวนี้ก็จะมีความหมายมากจีนก็คงจะเฝ้ามองอย่าง อย่างใกล้ชิดพอสมควรว่า เออเมริกาจะมา โดยท่าทีแบบไหนเพราะว่าจีนเองก็ห่วงนะ เพราะว่าทุกครั้งที่อเมริกาพูดถึงว่าต้องการจะเพิ่มบทบาทในเอเชียแปซิฟิกมากขึ้น ต้องการจะกระชับความสัมพันธ์กับประเทศในแถบนี้มากขึ้นเนี่ยจีนก็จะมองว่าอ๋อนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะปิดล้อมจีนหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าหลายประเทศในแถบนี้ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีอาเซียนเองก็ลึกๆแล้วก็หวั่นๆกับ จีนเหมือนกันนะว่า
สามประเทศที่ไปเยือนเนี่ยเอาจริงๆคือมีเรื่องกับจีนทั้งนั้นเลยนะ
มีเรื่องจีนมีมีเรื่องกับจีนทางด้าน เรื่องเนี่ยเกาะแกงเรื่องของ
เกาะ
สิทธิในพื้นที่ทางทะเล และที่สำคัญคือระยะยาวแล้วไงว่าจีนตอนนี้ก็เป็นเศรษฐกิจอันดับสองของโลกนะครับมีกองกำลังทางทหารนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหฬารมากเลยเพราะฉะนั้น ประเทศเหล่านี้ก็อยากที่เห็นอเมริกามีบทบาทในแถบนี้มากขึ้น แต่มันก็หมายความว่าบทบาทที่เพิ่มขึ้นของอเมริกาเนี่ยก็จะถูกจีนมองว่าเป็นความพยายามในการที่จะลดบทบาทหรือว่าอย่างน้อยก็สกัดกั้นไม่ให้จีนเนี่ย ขยายบทบาท มากไปกว่านี้หรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นนี่คือคำถามหลักๆประเด็นหลักๆละที่
ครับ
บารักโอบามาก็คงต้อง ตอบคำถามแล้วก็ให้ความมั่นใจกับผู้นำในเอเชียในการเยือนครั้งนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับเวลาเช้าวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย